กลัว วันนี้เรามา ไปไปเลยไปเลย กลัว
อ่ะ
วันนี้เรามาสวนสัตว์โบนันซ่าเขาใหญ่กันครับเราจูงมือเดินเที่ยวอ่ะน้องเมย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวนี้วันนี้เราจะไปดูมีอะไรกันบ้าง
อะไรจะไปดูได้มันมีอะไรกันบ้างสวนสัตว์ดูครับ อ่าวันนี้จะเข้าครับซื้อตั๋ว
สูงอายุ
ฟรีเหรอ มีเลขกับเข้าตรงเนี้ย
รอยสี่มันตรงเป๊ะเลย แม่ดูดิสี่พัน
น้องสูงโอ้สูงเท่าไหร่ร้อยสี่สิบแล้วอ่ะ
ผู้สูงอายุฟรีไหม
ไม่
อ๋อเหรอ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่สามเด็กหนึ่ง
สาม
น้องเกินร้อยสี่สิบไหมคะความสูง
ร้อยสี่สิบพอดีครับ
ร้อยสี่สิบพอดี
อ่าเดี๋ยวพี่จะเป็นเด็กให้นะคะ
ค่ะ
ครับ
มาคราวต่อไปต้องเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นเท่าไหร่คะ
ผู้ใหญ่สามเด็กหนึ่ง
เอาไปยัง
ซื้อตั๋วแล้วครับเข้าไปอ่าบายบายบาย
ไปแลกไปแลกอาหารสัตว์
เปิดมาเจอตัวแรก
เวทไปแลกอาหารสัตว์
ไปแรกอ่าเข้าไป
แลกตรงไหนเนี่ย
นะครับเข้าไปครับวันนี้
อาหารสัตว์เล็กตรงไหน
เนี่ยไปแลกไปต่อแถวแรกไปพี่เบสไปต่อแถวแรกอาหารสัตว์ก่อน
ไปคุณพี่เบสไปต่อแถวแรกอาหารสัตว์กันครับ ไม่มีรถหรอกครับรถไม่กล้าเข้ามาหรอก
ไม่มีหรอกมัน
ไม่ต้องเอาคาไปเจอหรอกลูก
อ่ะ
ม้าไหมไปม้าก่อนแล้ว
นี่แลกแล้วอันนี้อะไร
ม้าคืออะไรวะ
แครอท
แครอทผมมีแครอทมาฝาก กล้าให้เหรอครับ
ข้างในก่อนไหม
อย่าให้หมดนะเดี๋ยวมี
ข้างในก่อนไหม
ข้างในอีกนะ เฮ้ยให้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราไม่เดินวนแล้ว
เอามามาดิมามา
เฮ้ยมานี่ นี่อะไร ม้าแคระ
มาแค่เซตแลนด์
อ่ะมาอามาชอบให้ดูอามาเลย
เอามาไปกับเออไปกับไปกับหลาน
อุ้ยมานี่แล้วนี่
เฮ้ยไม่เอามันกัดเร็วนะ
กัดเร็วถ่ายเออมาเลยไอบีถ่ายไว้
มันกัดแล้ว
กัดเร็ว
กัดเร็ว
บีให้ไปปลายนะกัดเร็วนะเบส
มันหน้าแบบฟันม้ากับประเทศรัสเซียเลยวะ
วันมา
เอาหนี
โอ้ เอาโดนไล่ โดนไล่
หนีเจ้าถิ่นเช็คอินได้นะ ไปไปที่อื่นอีก
มันโดนไล่
โอ้ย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 ไม่ให้ละ
เอามันโดนไล่อ่ะ สงสารมันวะ
เธอไม่แบ่งให้คนอื่นเลยอ่ะ
เนี่ยตัวนี้แหละไม่แบ่งเลยเธอ
อืมไม่เอา
เธอเอาปากขึ้นมาดูดูเธอ ดูเธอ
กลัวว่ะ
กลัวว่ะเฮ้ยไปที่อื่นบ้างนี่นี่มานี้นี่
เอ้า เอ้าใคร
โอ้มันไม่กินว่ะ
เสียดายอะ
เฮ้ยมันไม่ถึงว่ะมาเอามันเอาหน้ามานั่นเอง
โอ้แปลกเกิน อันนี้ม้าอะไรอ่ะ
มาอะไรหมาแคะ
ฮิฮิ เหมือนในเหมือนในการ์ตูนหมา
เฮ้ยเหมือนยูนิคอร์นนะหมาขาว
เหมือนมันไม่กินดูดิ
ไหนมันกินอิ่มแล้ว
ปีเอาไอโฟนมาเดี๋ยวเราจะถ่าย
ฉันถ่ายรูปโอ้ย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 โชว์โชว์
อ๋อ อุ้ยโชว์ท่า
มาบรรณวิทย์
โชว์ด้วยโชว์ด้วย
ไป วาง
เดี๋ยวเขาได้อีกแน่ลูก
เฮ้ยหมูอ่ะ
มันมีมันไม่มี
ยังไม่มีตอนนั้นแต่แบบโอ้ย
บายแบร์ให้กลับมา
เดียกับเรนเดียกับซานตาคลอส
เอาอันนี้แหละอันนี้ไม่เอาหรอก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวภาพ
ระวังนะ
ต้องมาล้างมือตรงนี้ที่ล้างมือ
พี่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 กินบ้างกินบ้างครับ
ปล่อย
มันให้ตัวนั้นไปลูกนั้น
หมูกบ
ตัวนี้น่าสงสาร
ตัวนั้นตัวนั้นน่ะ
เฮ้ยตัวเมีย
อย่าไประวังตัวนี้มายืนตรงนี้
อันนี้ก่อนตัวเมีย
ยืนตรงนี้ เอ้ยมันตามมา
เมียตัวเมีย หยุดแย่งหยุดแย่งเขา
หยุดแย่งกันที่ แบ่งกันกินที่
ตัวเมียน่าสงสารมากตัวเมีย
เอามีเขาตัวผู้ใช่ไหม
ใช่มีเขาตัวผู้
ไป
นี่หนูตัวนี้ เออย่าเทียบดิ
ให้ลูกเอา
เนี่ยมันชอบอยู่ในโขน
ถ้าเราไม่พอเราซื้อเพิ่มได้ไหมวะ
อุ้ย
ถ้าเราไม่พอเลย
น่าจะซื้อ
ให้หมูดิหมูเอาหนูลูกเอา
ดูเบสดูหมูนู่น
วางดาว เนี่ยดาวเนี่ย
เฮ้ย
พี่หมูต้องให้นม
หมู หมูป่าคาเดมี่
น่ารักอะ ไปกินนี่หิวมาก
ฮะ หมูป่าคาเดมี่
หิวน้ำหมูอะ
ฮะ หมูกินได้เหรอเนี่ย
มันกินไม่ได้มันกินนมพวกตัวเล็กๆอ่ะมัน
ได้
ฮะหล่นแล้วนะหล่นแล้วนั่นเออนั่นเออ
กินนม หิวมาก เช็คอินเช็คอินเช็คอิน
ที่ล้างมือได้
ล้างมือ
พ่อพี่โกงอ่ะ
โอ้เราไปขึ้นเราต้องขึ้นนี่ ขึ้นแน่
ขอโทษด้วยไม่มีนม
เวยืน
ไปกับหมู เรามีแค่สี่คนเอาเสียงเรายังดังกระหน่ำสนั่น
แล้วถ้ามากันหนู
ไอหนึ่งไอ้นัทไอแดนเนาะ
ตายเลย
ขนาดสี่คนยังดัง
เฮ้ยนี่เป็น
เบสก็ร้อนถอดหมวกออกก็ได้ถ้ามันล้มอ่ะ
เออมันใส่อย่างนี้ดูดี อันนี้เราเข้าป่า
มีนก
นกอะไรลูก
นกกระตั้ว
มันไม่กินหรอกอันเนี้ย
ไม่กินหรอกหรือหมดแล้วเราลองให้หมดเลยเปล่าวะเอาไปก่อนเรื่อยๆ
อยู่ไหนอะ มันไม่อยู่ มันอยู่ในบ้านมันแน่เลย
อยู่ในบ้านกระตัวอยู่นู่นไง สองตัวไง
ไหนวะ
เฮ้ยเป็นแฟนกันว่า
โอ้ข้างบนสวยนะ
ตะกั่วมันเป็นเป็นตัวร้ายในลีโอ
เห็นยัง สีสวยนู่น
ตะกั่วตัวร้ายในลีโอ น่ารักอะ
ระวังระวังสะดุดลูก
อันนี้
โอ้นกกระกระตั้วดำ
นกกระตั้วดำ
ไหนวะ
ไหนวะ ฮะ
นู่นนู่นอยู่ในบ้านนู่น
เออนั่นไงหน้าหรือเปล่าเอาไม่ใช่เว้ย อยู่ไหนวะ
แดดมันบังวะ
อยู่ไหนก็ไม่รู้ เห็นนกสักตัว
บู
ไหนอุ้ยนั้นตัวใหญ่
ทำไมมันแสงบังวะ
นู่นน่ะ นู่น อุ้ย
เป็นไงร้องแล้ว
นั่นไงนั่นไงตัวใหญ่
เฮ้ยเสียง แดดมันบังอ่ะ
ร้องดังว่ะ อะ
ได้ครับ เนี่ย
สวัสดีครับ
พูดได้ไหม
นี่เนี่ยรถตะกั่วแท้
พูดได้ไหม
นี่ตะกั่วแท้
อุ้ยนี่นกแก้วนู่น
อ้าวมันมันอยู่มันผสมพันธุ์ได้
ว่านกอะไรวะ เออมันทำไมอยู่ด้วยกัน
มันอยู่ด้วยกันเหรอ
มานี่เร็ว
เฮ้ยอันนี้นกอันนั้นว่ะนกไม่ใช่นกอเมซอนป่ะ
นกเงือก นกนกโทคุณ
ใช่เอาไม่ตอน
ฮะ
ไม่พูดมันดิพูดกับมันมันจะพูด
นกโต มาแล้วมา
มามามา
มา
สวัสดีครับ
มาหาเบส
สวัสดีครับมานี่หน่อยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยมาแล้ว
เอ้ยมาแล้วว่ะ
โชว์ท่าโชว์ท่า
มาว่ะ
สวัสดีครับ
ถ่ายก็จะถ่ายเลย
อย่าขี้ใส่นะ
ที่ใส่เบส
เนี่ยอย่าขี้
เฮ้ยครับมานี่แล้วครับออกไปแล้วบินโชว์แล้วโชว์แล้ว
โอ้น่ารักจัง
ค่ะอาก็สวัสดีใคร บอกว่าภาพ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาเร็ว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 
มันไม่กินหรอกมันไม่กินหรอก
กินไหมมันไม่กินกินกล้วย
ไม่กินหรอกมันกิน มันกินลิงเนี่ยลิงกระรอกเชื่ออังกฤษสแควร์ลิงมัง
ชื่ออะไรเนี่ย
สแควร์หรือมังกี้ ลิงกระรอก
มันมีหาง
อ่าสวัสดีสวัสดี
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
บอลสะดุดล้มน่ะ
ตัว
อาม่า
สวัสดีครับ
นี่เบสยังไงนี่ไงนี่ไง
คอตตอนท็อปทามารี
นี่เป็นลิงมันลิงมันแปลกๆไม่เหมือนในสวนสัตว์นะ
เหมือนหมาลิงอ่ะเหมือนหมาผสมกับ
เฮ้ยดูดิเหนียวดูดิใกล้ๆเลยอ่ะ
คอตตอนท็อปทามารี
เออนี่ใกล้ๆเลย
ว่าไงครับ
นี่ดูไอ้เบสตัวนี้ดิเหมือนในหนังในการ์ตูนเบสอ่ะ
การ์ตูนไหนวะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เออ เออเหมือนเลย
มันอยู่ในกรงไม่เหมือนกันนะมันอยู่กรงเดียว โอ้นุ่มมากเลย ไม่มีปลาเหรอ เนี่ยนก
เออไป
เดี๋ยวมันจิกเหรอ
ไปนกอาม่า
ก็เหมียวตรงนั้นน่ะนก
นี่เนี่ยอันนี้มั้งเนี่ย
เออใช่ให้กับมือเลยอุ้ยน่ากลัวไหมเธอจะกล้าเข้าไปไหม เด็ดเธอจะกล้าเข้าไปไหมให้อย่างนั้นน่ะนั่นน่ะ
อาม่าเข้าไปดิ
ให้แบบนั้นน่ะกล้าไหม
นี่นี่ค่ะ
ว่ามันจิกว่ะ
ไม่มันให้เราต้องให้มือ
อ่ะไป
ไปไปไปกับอาม่าไป
จะไปไหมไปกับอาม่า
ไปวีไปด้วย
เอาไปด้วยกันสิ
ก่อนไปเราจะไม่ได้ใส่แมสเลย
เอาสิ ใส่แมสแล้วแหละ ใส่ก็ได้กันเชื้อโรคอาม่าไว้
โอ้ยอาม่ารีบๆเหรอ
อ่ะ
รีบ
มา ไปเลย
เอาเข้าสวนบ้างแล้วตอนนี้
ใส่ไม่ได้
เอามาก่อนดีเข้ามาก่อน
คนมาเกา
โอ้
โอ้ยมันเป็นดงนกอ่ะโอ้น่ะ
เออ
เฮ้ยอะไรจับนก
เฮ้ยเราเห็นฟลามิงโก้แล้วล่ะเนี่ยวันนั้นเราไปเจอแต่ตัวปลอม ใส่ถ้วยก็ได้
อ๋อนี่ไง
มันไม่มันไม่กินอ่ะ นั่งคู่กัน
หยิบ
นั่งคู่กันเลย
ผสมพันธุ์กัน
เฮ้ยนกจีบกันโน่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 น
เขาผสมพันธุ์
นั่นน่ะจูบจูบกันจุ๊บจุ๊บ
เอาให้เราเอาเอา
มันไม่มาว่ะ มันอิ่มมันแล้วว่ะ
กล้าไหมล่ะ
กลัวสิ
เฮ้ยกลัวสิ
เฮ้ย นี่ก็หนีเราเราก็ไปใกล้มัน นู่น
นกฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้มันชื่อยูทูบเบอร์
ตอนเป็นโก้ของแท้
เราก็หนีมัน
เดินมันเดินมันเดินมันเดินหนีแล้วเว้ยดูมันเดินดิมันดูดิมันเดิน
เฮ้ยเราก็เดิน เดี๋ยวแม่ไปถ่ายก่อน ไปเดินทางนู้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 น
ดูมันเดิน
เนี่ยพวกนกมันแก่เปลือกเปลือก
ตอนนี้เราเดิน
อาณาจักรนกน่ะ
ตอนตอนตอนนี้เราเดินตาม
ใต้
ดูต่ออุ้ยอุ้ยมาแล้วหลังมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
ดูหน้าดูดูชงอนดูใจเบสดูดิดูดิ ดูตาคนดิ
เขาก็มารีเวอร์อย่างเงี้ยเลยคล้ายๆอย่างเงี้ยเลย
อาหารหมดแล้วอ่ะอาหารนก
มาแล้วปามิโก้มาแล้วปามิโก้มา
อันนี้แล้วอันนี้แล้ว
เออมันร้องแล้วเบส
มันคงบอกว่ามากันทำไม
เองถ่ายตรงนั้นน่ะ
ตายแล้ว
บ๊ายบาย
บายแล้ว
ตรงนี้ก็หมดแล้วใช่ไหม ใครจะให้ได้วะ
มาเดี๋ยว เบสอยู่กับอาม่านะ
ตัวยาวมาก
คอยาวมากเลย
อุ้ย อุ้ยเธอ เธอเนี่ยเธอลอกกันบ้านได้ง่ายเลยเธอคอยาว
ดูมันกินดิมันกินไปหมดกิ่งเลย
คอยาว
เธอลอกกันบ้านได้มีม้าลายด้วย
แต่ม้าลายก็อยู่ด้านล่างนกกระจอกไม่มันอยู่ในพวก
มากล้าให้ไหมมาม่ากล้าให้ไหม
มาก้าเบส
ใช่เหรอ
มันต้องไปให้ตรงนี้ตรงนี้ดีกว่า
อันนี้ให้ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มัน
กลัวเห็นเด็กยังกลัวเลยเห็นป่ะ
สูง อ่ะตรงนี้ดีกว่าให้ตรงนี้
แต่ลิ้นมันยาวมากนะ
ลิ้นมันยาวเอาเบสให้สิ ฮะอดีตไปถ่ายใกล้ๆเลยถ่ายนะถ่ายกับฉันใกล้ๆได้ไหม ให้ให้เอา
เบสอะไรของเบสล่ะ
เอ้ยได้แล้วนะเห็นไหมเบสให้เบสให้อ่ะ
ได้ให้ได้ให้ได้
ให้เบสให้อ่ะ เอาเบสให้อ่ะ เออนั่นแหละ ลิ้นมันยาว
ลิ้นโหดว่ะ
มา
พร้อม
เบสอ่ะเบสจับ
ให้ไปบีบีให้
ระดับไป
ด้วยการจับด้วยการ
จับตรงนี้ด้วยสิ
จับด้วยการ
จับโดยการกลัวไว้เล็บลิ้น
เหมือนลิ้นคนอะ
บอกเพศเขาไม่ได้
มานี่แล้วเธอ
ให้ม้าลายดิ
เธอไม่มาแล้วเธอยืนนิ่งแล้วดูเลย
เธอเธอมานี่เธอนี่
อ่ะเล่นกันก่อนดิ <laughs>
อืมยังไม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเบสมาแล้วนะ
รู้หน้าตาอยู่กับ
ระวังลื่นล้มหมาก็ระวังลื่นล้ม
หน้าตานี่อยู่กับเปลี่ยนเลย
เอาดิยื่นสิมันมาแล้วนะ ถ่ายข้างๆสิไม่ทันละหมดยังเอาถ่ายเธอถ่ายข้างๆนู้น
ยัง
ระวังลื่นล้มประมาณแล้วหมามา
ช่วยไม่ได้นะ
ช่วยไม่ได้นะมียุงเหรอ
อ่าหมามาเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว โอ้ยขน
เฮ้ยซื้อห้าแปด
ห้าแปด
นั่นไงว่า
กูว่าแล้วเห็นเหมือนเราเลย
ห้าแปด
ห้าแปดนะเธอเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อเธอ อ่ะเน็ต
เบสอ่ะเบสอ่ะ
หูเสียงมันกรอบอ่ะ
เออมันกรอบมันกรุบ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 เลย
เบสอ่ะ เบสอ่ะ
เฮ้ยจับไปกา
กล้ากล้าดิ
หูเสียงกรอบมากอ่ะ
มันเคี้ยวแบบขออุ้ยแลบลิ้นดูแลบลิ้นดู
ห้าแปดนะ มันต้องห้าแปดนะ
เออห้าแปด เออห้าแปดฮือฮือ
เออเห็นไหมฮือฮือห้าแปดเดี๋ยวมาหา
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
กินแบบอืมอืม
ห้าแปดฮือฮือเลย หมดย่างโหเดินไปได้อีกนะหมาม้า
เฮ้ยยังไม่มียังไม่หมดเลยอ่ะ
ก็วนไง
ก็เดินไปอีกนู่นก็มีทางนู้นก็มีนู่นน่ะ ตรงนู้นก็ที่ให้นู่นน่ะ
อีกาเว้ยมีบ้า
นู่นน่ะที่สูงสูงนั้นคืออะไรนู่นน่ะ
ตาย
เขาไว้ที่ให้อะไร
เออที่ให้อะไร
แต่เรามาให้ตรงนี้กัน
ป้อนอาหารได้แค่ชีส
อ่ะใครจะมิ
ถ่ายให้หน่อย
ได้แล้วมันมองหน้าดูนะ
เออ
มันจะเหมือนกระต่ายกินไหมวะ
กระต่ายกี่หลอดไหมวะเขาถาม
กระต่ายกินสิ
เออใช่ที่เราดูเมื่อเช้า
ก็มันก็กินแครอทกระต่ายอะตัวกินแครอทเลย
เบสให้ไม่ต้องให้มาแล้ววิ่งมาแล้วเบสวิ่งมาแล้ว
มาแล้วนั่นนะ
ให้ตรงนี้เราให้ไม่ต้องให้มันเออ
นั่นนะ ให้เป็นหรือเปล่า จุ๊บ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 
ก็เอาครึ่งหนึ่ง
เอาเธอก็ยื่นให้มันสิ
ฮะ อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรครับตรงนี้ก็ได้ครับ
<laughs>
ก็ได้
อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกันมี
มีเยอะมีเยอะ
อ่ะนี่
มันจะกินได้เหรอมันกินใหญ่เลย
มากินอาหารเร็ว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 
มาเร็ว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 
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้องโอปอเนาะ โอปอชอบ
นี่มานี่
เนี่ย อุ้ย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 น่ารักว่ะ
เออไอตัวนี้เบสไอตัวนี้เนี่ย
แค่นี้
เฮ้ยเหมือนเหมือนงูเตอร์
เหมือนหนูเลย
กระต่ายเลี้ยงยากไหมพี่ กระต่ายเลี้ยงยากไหม ถ้ามันตกใจแล้วมันอันนั้นจริงไหม
หูฟังแข็งวะ
อ๋อ
ไม่ใช่ถ้าเราเลี้ยงตามบ้านเนี่ย
กินใหญ่เลยเบสให้สองอันสิ
พอเบสพอแล้วก็ปล่อยเลยถ้าไม่ก็ปล่อยเลยอย่าให้มันกัดโดนนิ้วนะ
ใช่ไหม
มันแข็งไหมเนี่ยหาหนู
ก็ไม่เป็นไร
อุ้ย
เห็นไหม
ดึงมันดึง
ดึงให้มัน
แต่ถ้าตามบ้านเนาะมันเสียงดังมันจะตกใจแล้วมันตายใช่ไหม
นี่ไง นี่ไง โอ้ยมันฆ่าไปเลย <laughs> เบส เอามาให้แม่อันนึงดิแม่ขออันนึง
อืม
เดี๋ยวซื้อใหม่เดี๋ยวแม่ซื้อเองก็ได้
อืมเราต้องจับแบบนี้ อืมอุ้มไม่ได้ อืม
เบสจับไหมเข้าไปจับไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเขาไม่ให้แนะนำอุ้มนะ ปีเตอร์ปีเตอร์
มีที่อื่นอีกวะล่ะแล้วเราหมดแล้วนะ
อุ้ยดึงดึงเออเอาไป
โอ้ยเมตรเลย
มันมันกลัวไงดูจังหวะด้วยเลย
เราไม่ได้กลัวแต่มันดึงเราแรงเกิน
ดึงก็ปล่อยไปสิ
หมดแล้วเนี่ย
หาที่
หมดแล้วเอาให้แม่อันนึง <laughs> หมดแล้วเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวมีอีกนะ
ก็เดี๋ยวไปซื้อใหม่ไงมีอีกที่ซื้อเปล่า
ไม่มีแล้วเมนู
อุ้ยนี้ตัวใหญ่มันกัดกุ๊บกุ๊บเลยดูดิกุ๊บกุ๊บว้ายไม่ให้ดึง <laughs> เราต้องจับแน่นๆไม่ให้มันดึง เอี้ยวเอี้ยวเอี้ยว เอี้ยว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  ตัวใหญ่อ่ะอันนี้ตัวเล็กแบ่งตัวเล็กกินดิ ลูกอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
หนูมาแล้ว
ดูสิเมก็เอาไปหมดเลย
ไปแล้ว
เบสอย่าดึงให้มันจับเข้าในนะ
ระวังมันถุยน้ำลายนะว่ะ
อย่าถุยนะ
อาปากกา
ถุยนะตัวเนี้ย
มันมันรุนแรงนะเนี่ยไอตัวนี้
ถุยไอตัวเนี้ยถุยเลยแหละ
เอาเบนอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่กล้า
มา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 
อ่ะลองลองลอง
ดูไอ้ตัว
อ่ะร้องเยอะ
เนี่ยพ่อก็เป็นซะอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะไปไปให้ให้ให้อยากให้มาอีกตัวหนึ่งแล้วว่า ใกล้ๆหน่อยสิ
เนี่ยตัวนี้แหละ
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วปากกาหมดแล้วครับ
พ่อจะเป็นซะดี
มันไปได้คุณมันไปได้ไหมล่ะ
ได้
ไปได้ไหมล่ะเดินไปดิ
ไปได้เขาก็ไปกัน
เอานั่นพรุ่งนี้จะมัน
ฮะ
ไปล้างมือ